สวัสดีครับพบกับสุรุข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่เปิดค่าเหนื่อยลิเบโร่สาวคนเก่งเปิดค่าเหนื่อยของปิยนุช แป้นน้อยนะครับลิเบโร่เบอร์หนึ่งได้รับในฐานะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเกรด บี เห็นแล้วคุ้มค่ากับที่ซ้อมมากจากกรณีวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางกลับมาจากการสู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นณประเทศฮอลแลนด์และโปแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยผลงานแข่งเก้านัดชนะสี่นัดแพ้ห้าเก็บได้สิบเอ็ดแต้มจบอันดับที่เจ็ดของกลุ่ม F โดยช่วงเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ นาฬิกาที่ผ่านมาได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยโดยถึงที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะพาไปเปิดค่าตัวของปิยนุชลิเบโร่คนเก่งของเรากันนะครับประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอลในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทยเกรด บี เงินเดือนหลักหมื่นปลายๆ สี่หมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทก็ยังอยู่ในจำพวกที่ติดทีมชาติเช่นเดียวกันแต่ก็ยังมีทั้งตัวจริงตัวสำรองหรือแม้แต่กระทั่งผู้ที่ได้มีโอกาสไปร่วมการฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยโดยปิยนุช แป้นน้อยนะครับได้เริ่มต้นเส้นทางนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการแข่งขันวอลเลย์บอลปรินเซสคัพครั้งที่ สิบหก ณ นครราชสีมาประเทศไทยและในการแข่งขันครั้งนี้ปิยนุชได้รับเลือกเข้าเล่นในตำแหน่งลิเบโร่ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับรุ่นพี่คนเก่งอย่างวนาบัวแก้วอีกด้วยที่ผ่านมาปิยนุชเคยเล่นให้กับสโมสรอาเซโรบาคุของประเทศอาเซอร์ไบจานร่วมกับนุสราต้อมคำนะครับ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ร้องไห้ตัวโยนหลังทำพลาดในศึกชิงแชมป์โลกลิเบโร่ของโปแลนด์ครับร้องไห้ตัวโยนหลังทำพลาดในจังหวะสำคัญเกมพ่ายเซอร์เบียในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ควันหลงหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้ายซึ่งทีมชาติโปแลนด์ทีมอันดับสิบของโลกพ่ายกับทีมชาติเซอร์เบียทีมอันดับที่สามของโลกไปแบบฉิวเฉียด สองต่อสาม เซตส่งผลให้โปแลนด์จอดอยู่ที่รอบ แปด ทีมสุดท้ายส่วนเซอร์เบียผ่านเข้าไปสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ แต่หล่นมาอยู่อันดับที่สี่ของโลกหลังจากจบเกมการแข่งขันสเตนเซลส์มาเรียตัวรับอิสระของทีมชาติโปแลนด์ได้นั่งร้องไห้ตัวโยนเนื่องจากระหว่างเกมการแข่งขันเซตที่ห้าเซอร์เบียต้องการแค่หนึ่งคะแนนเพื่อปิดแมตช์ขณะที่โปแลนด์ต้องการหนึ่งคะแนนเพื่อโอกาสสู้ต่อแต่เธอรับลูกบอลลูกนั้นพลาดทำให้จบเกมในทันทีโดยสำหรับโปรแกรมต่อไปในรอบรองชนะเลิศมีดังนี้ สิบสอง ตุลาคมนะครับเซอร์เบียพบกับสหรัฐอเมริกาตามเวลาประเทศไทยตีหนึ่งครึ่งวันที่ สิบสาม ตุลาคมอิตาลีพบบราซิลตามเวลาประเทศไทยตีหนึ่งครึ่งนะครับใกล้จะได้บทสรุปแล้วว่าใครจะเป็นแชมป์โลก น่ารักทะลุจอเปิดวาร์ปนุกนิกณัฐธิชามือเซตดาวรุ่งพุ่งแรงทีมชาติไทยเต้าหมวยสุดคิ้วกลายเป็นที่สนใจของแฟนกีฬาลูกยางไทยไม่น้อยสำหรับน้องนุกนิกณัฐธินิชาใจแสนนะครับมือเซตหน้าหมวยทีมชาติไทยที่เป็นหนึ่งในทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราชุดที่ทะลุเข้าสู่รอบกลุ่ม สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง โดยมือเซตในวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสโมสรไดมอนด์ฟู้ด วี ซี ดีกรีแชมป์ไทยแลนด์ลีก สอง สมัยหลังสุดเพิ่งประเดิมติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สนามที่ สาม เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาก่อนยึดตำแหน่งเป็นตัวสำรองของกัปตันชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมาลุยรายการชิงแชมป์โลกครั้งนี้นี่เองสาวหมวยยิ้มหวานเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรเป็นสาวชัยนาทโดยกำเนิดโดยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเริ่มต้นสร้างชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อยเคยสังกัดกับทีมดังอย่างบางกอกกล๊าส ทิปรอสแบนนครนนท์ คิงกรุงเทพ ครินส์แอร์ฟอร์ด ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี นครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี ก่อนกลับมาซบไดมอนด์ฟู้ด วี ซี อีกรอบโดยที่ผ่านมานุกนิกถือเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นดาวดังของวงการลูกยางสาวไทยในอนาคตเธออยู่ในนามทีมชาติชุดเหรียญเงินเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสี่ เหรียญทองเยาวชนชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบสี่ และเหรียญทองเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก รวมถึงได้รางวัลส่วนตัวอย่างมือเซตยอดเยี่ยมของรายการเยาวชนหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสี่ ก่อนได้รับโอกาสเข้าร่วมทีมชาติไทยในปัจจุบันนะครับก็น่ารักนะฮะสไตล์หมวยๆใครชอบก็เชิญดูกันเลย ตบสาวไทยหันไปเห็นคนสำคัญมารอรับรีบวิ่งกรูกันไปก่อนเปิดโมเมนต์ประทับใจนะครับตบสาวไทยพร้อมใจกันวิ่งกรูเข้าไปหาในทันทีหลังเดินทางกลับมาจากภารกิจวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง แฟนลูกยางเห็นแล้วซึ้งไปตามๆกันตบสาวทีมชาติไทยนะครับจบภารกิจการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศฮอลแลนด์และโปแลนด์ ได้เดินทางกลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วในวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยลูกยางสาวไทยทำงานผ่านเข้ารอบสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยสถิติชนะ สี่ แพ้ ห้า โดยมี สิบเอ็ด คะแนนแม้ว่าจะไม่ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายแต่ก็ถือได้ว่าทำตามเป้าหมายครับจบศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ในอันดับที่ สิบสาม ของโลก ในด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยว่าขอขอบคุณทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลภาครัฐและเอกชนที่สนับสนุนครูผู้สร้างนักกีฬาและต้นสังกัดที่อนุญาตให้นักกีฬามาร่วมการฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยเป็นระยะเวลา เจ็ด เดือนเราพัฒนาทีมไปตามจุดหมายที่เราวางเอาไว้นักกีฬาทุกคนก็ทำอย่างเต็มที่อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนสตาฟโค้ชทุกคนที่ทำงานอย่างหนักนะครับ ส่วนกัปตันตบสาวไทยชมพู่พรพันธ์เกิดปลากเปิดเผยว่าเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจกับการแข่งขันแชมป์โลกในครั้งนี้ได้ประสบการณ์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทีมที่ใหญ่กว่าที่จัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามเพราะผลการแข่งขันมีผลต่ออันดับโลกส่วนทีมของเราก็ได้รู้วิธีที่จะสู้กับคนที่รูปร่างสูงใหญ่ โดยเฉพาะทีมยุโรปที่ปรับสไตล์การเล่นคล้ายกับเอเชียซึ่งมองอีกเรื่องด้วยความเป็นทีมรูปร่างสูงก็จะเล่นสูงอยู่แล้วและต้องตีให้หนักมากถึงจะชนะเราได้สิ่งที่เราต้องปรับก็คือรับบอลหนักให้ดี ทั้งนี้นะครับได้มีแฟนๆลูกยางได้โพสต์คลิปประทับใจนะครับจังหวะที่ดาวตบสาวไทยของเรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิโดยมีโมเมนต์ที่เหล่านักวอลเลย์บอลหญิงนะฮะมองเห็นพวกพี่ๆเจ็ดเซียนก็คือวนาบัวแก้วรวมทั้งรัศมีแขที่มารอรับจากศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกสองพันยี่สิบสอง ถือเป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะเห็นแล้วอบอุ่นซึ้งไปตามๆกันจริงๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบสามตุลาคมนะครับ
One, two, three, four.